ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 9-15 ตุลาคม 2566 ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ทางด้านการเงิน เป็นระยะเงินทับตัวที่จะหารายได้เพิ่มเติมก็อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ยังอยู่ในระยะแพ้ทาง คนอื่นในการติดต่อสัมพันธ์ที่อาจทำให้เสียรู้เสียเปรียบมากกว่า ซึ่งวันที่ 13-15 ควรระวังให้มากเป็นพิเศษ และวันที่ 10-11 ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไร ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจได้ไม่คุ้มกับที่จะเสียไป ทางด้านการงาน ภารกิจ งานที่ทำเบื้องหลัง งานที่ใช้จินตนาการ สร้างเรื่องเหลือเชื่อให้เป็นเสมือนจริง อย่างเช่น นักเขียนนิยาย หรือหนังละคร จะมีโอกาสเด่นดัง มีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ถ้างานภารกิจที่ทำอย่างเร้นลับ เพื่อหวังได้ลาภผลโดยไม่สุจริต ก็ควรระวังอาจถูกทรยศ หักหลังได้อย่างไม่คิดฝัน โกงมาโกงกลับ ทางด้านความรัก ร่วมด้วยช่วยกันใส่ใจ ดูแลบุตรธิดาให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงที่จะขัดแย้งโดยเฉพาะต่อหน้าลูกๆ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้ สำหรับคนโสด อย่าคาดหวังนัก ว่าจะได้สานสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามที่รู้จักกันในวงสังคม หรือจากการใช้สื่อออนไลน์ เพราะอาจทำให้ผิดหวังมากกว่า ทางด้านสุขภาพ ยังอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจให้มากเป็นพิเศษ ควรระวังความเครียด หงุดหงิดง่าย ก็อาจส่งผลทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ ปวดศีรษะ ปวดตา ปวดท้อง โรคกระเพาะกำเริบ มีโอกาสเกิดขึ้นได้